เมื่อ เราได้สวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้เอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย ใกล้กับตอนที่เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ ต้องสบายสบายทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใจเย็นๆ โดยเฉพาะโลกพระธรรมทายาท ที่รักทุกรูป ให้นึกทบทวนในสิ่งที่ หลวงพ่อได้เคย แนะนำมา ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเดินทาง ธุดงค์ธรรมชัยสถาปนา เส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้เนี่ย จนกระทั่งเราได้ออกไปเดินธุดงค์ ให้มองกลางมองทาง แล้วก็ ในทุกจุด ที่แวะพักก็ดีพักค้างก็ดี ในทุกๆกิจวัตรกิจกรรมก็ดี นั่งนอนยืนเดิน ใจต้องไม่เหินห่างจากกลางกาย ให้นึกทบทวนที่เราได้เคยนั่งอยู่ร่วมกัน ที่ห้องแก้วสารพัดนึก จะให้ปล่อยวางผ่อนคลาย แล้วก็รวมใจ กลับเข้าไปสู่ภายในหยุดอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้นึกทบทวนให้ดีนะลูกนะ นึกทบทวนให้ดีทีเดียว อย่างสบายๆอย่าไปตั้งใจเกินไปนะลูกนะ ต้องทำประหนึ่งว่า อยู่ด้วยกันที่ห้องแก้วสารพัดนึก อย่างสบายๆตั้งสบายๆรวมทั้งลูกทุกๆคนด้วย ต้องสบายๆนะลูกนะ ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็นึกน้อมเอาภาพพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ที่เราได้พร้อมใจกัน อัญเชิญนั่นไปตลอดเส้นทาง ธุดงค์ธรรมชัยเพื่อสถาปนา เส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้ในทุกหนทุกแห่ง นึกน้อมอาราธนาให้ท่านอยู่ในกลางกายของเรา อย่างง่ายๆอย่างสบายๆทำใจใสๆใจเย็นๆเราจะได้เชื่อมสายบุญสายบารมีกับท่าน แล้วท่านจะได้ คุมบุญให้กับพวกเรา ทุกๆคนนะจ๊ะ เพราะนั้นรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆตรงกลางกาย ให้นึกให้เห็น เด็กคุณหลวงปู่อยู่กลางกายเนี่ย ให้ชัดใส แจ่มกระจ่าง อย่างสบายสบาย โดยใจที่ผ่อนคลายนะลูกนะทุกๆคนเลย วันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งมหาปิติ ที่ลูกพระธรรมทายาททุกรูป ได้เดินธุดงค์ธรรมชัย จนบรรลุเส้นชัย ถึงจุดหมายในการสถาปนาเส้นทางแห่งมหาปูชนียาจารย์แล้ว เราได้ทำภารกิจที่สำคัญนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ วัน กับระยะทาง สามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ทุกย่างก้าวที่ลูกพระธรรมทายาทเดินไป เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี แล้วก็ยังศรัทธาให้เกิดแก่มหาชนอีกนับไม่ถ้วน ผู้ที่ยังไม่ศรัทธา ไม่ได้เห็น ลูกพระธุดงค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลูก เดินธุดงค์กันอย่างเป็นระบบระเบียบ เรียบร้อยสวยงาม ได้อากัปกิริยาที่สงบสำรวมสง่างาม สมกับเป็นผู้ที่ฝึกตนมาอย่างดีแล้ว สมกับเป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จะน้ำตาแห่งมหาปิติท่วมท้น ผู้ที่ มีศรัทธาเลื่อมใสอยู่แล้ว ก็มาเกิดความเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลาย จึงได้ชื่อว่า เป็นต้นบุญต้นแบบแห่งพระธรรมทายาท ผู้เป็นทายาททางธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นบุคคลสำคัญในตำนานแห่งการ สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ อีกทั้งลูกยังเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ที่เป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลของญาติโยม และยังช่วยเปิดหนทางสวรรค์ให้กับผู้มีบุญ สองข้างทางที่มาคอยต้อนรับอีกด้วย หลวงพ่อ รู้สึก ปลื้มปิติ และก็ภาคภูมิใจในตัวของโลกพระธรรมทายาท ทุกๆรูป ที่ได้ทำฝันในการสถาปนาเส้นทางแห่งมหาปูชนียาจารย์ ให้เป็นจริงขึ้นมา หลวงพ่อเฝ้าเพียรรอคอยวันนี้เนี่ย มายี่สิบกว่าปีแล้ว แล้ววันนี้ก็สำเร็จได้อย่างงดงาม ด้วยความตั้งใจมั่นของลูกๆพระธรรมทายาท รุ่นสถาปนา รวมทั้งญาติโยมที่มาช่วยกันสถาปนาด้วย เรา กำลังสร้างประวัติศาสตร์ชีวิต อันงดงามของตัวเรา และของพระพุทธศาสนา เราได้ย่ำธรรมเพลี กลองแห่งธรรม ประกาศพระพุทธศาสนา ให้ปรากฏแก่สายตาของชาวโลกแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งสองข้างทางและที่ผ่านทาง ดี เอ็ม ซี โลกพระธรรมทายาททุกรูป คือบุคคลสำคัญของโลกและจักรวาล ที่เป็นที่พึ่งพิงของมวลมนุษยชาติ และก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งเป็นบุคคลสำคัญของหลวงพ่อที่มีคุณค่า ที่จะได้มาร่วมงาน สานพระพุทธศาสนา สานต่อมโนปณิธานของพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เรายังมีภารกิจ การกอบกู้พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นที่สำคัญ ในยามนี้ รอคอยอยู่ ซึ่งงานนี้จะขาดโลกพระธรรมทายาท รูปใดรูปหนึ่งก็คงจะไม่ได้ เพราะเป็นงานใหญ่ อีกทั้งเป็นบุญใหญ่ที่เราจะต้องร่วมกัน อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร อัญเชิญไปประดิษฐานยังสถานที่ทำวิชา และที่เผยแผ่วิชาธรรมกายของท่าน ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ดังนั้นหลวงพ่อจึงอยากให้โลกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลาย อยู่สร้างบารมีด้วยกันก่อน มาศึกษาวิชาธรรมกายกันต่อ เพราะลูกทุกรูปจะต้องช่วยกันทำหน้าที่ กอบกู้พระพุทธศาสนา ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยเฉพาะช่วงไกลๆนี้ ก็จะต้องเป็นพระพี่เลี้ยง ของน้องๆธรรมทายาทที่จะตามมา อีกในภายหลัง ที่เราจะได้เป็นบุคคลสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ ในการเชิญหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้สร้างศาสนทายาท ได้ช่วยกันเผยแผ่คำสอนอันทรงคุณค่า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระเดชคุณหลวงปู่ ให้วิชาธรรมกายขยายไปทั่วโลก โลก ทุกๆรูป คือบุคคลสำคัญ ก็ลมหายใจของพระพุทธศาสนา ที่จะทำให้ศาสนาเนี่ยสืบทอด ต่อไปอีก ในอนาคต พอเรามาร่วมอุดมการณ์สานฝันของมวลมนุษยชาติให้เป็นจริง โดยสันติสุขที่แท้จริงภายในเนี่ย ให้เกิดขึ้นในยุคของเราให้ได้ ให้มวลมนุษยชาติ ได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ให้ได้ทุกๆคน แม้ภารกิจในการเดินธุดงค์จะเสร็จสิ้นไปในวันนี้ก็ตาม แต่ภารกิจส่วนตัว ในการที่เราจะต้อง ฝึกฝนศึกษาเรียนรู้วิชาธรรมกาย ต้องเดินหน้ากันต่อไป โดยยึดหลักฝึกให้หนักทำให้ถูกหลักวิชา ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆนานๆด้วยอารมณ์ที่สบายๆอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ในทุกอิริยาบถ เราจะต้องบวชกันให้ได้หลายๆชั้น ต้องทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายภายในตัว ให้เห็นชัด องค์พระชัดใสแจ่มกระจ่าง สว่างกลางกายตลอดเวลา ทั้งหลับตาและลืมตา ทำได้อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่า เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล สายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทักขิไณยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญของโลก และเป็นอายุของพระศาสนา ก่อนที่เราจะได้ร่วมกันประกอบพิธี จุดประทีป บูชาธรรมพระเดชคุณหลวงปู่ และผู้ปราบมาร ให้โลกพระธรรมทายาททุกรูป รวมทั้งลูกๆทั้งหลายเนี่ย จุดใจของเราเองให้สว่างภายในซะก่อน ให้จุดดวงใจของเราให้สว่างไสวที่กลางกาย เมื่อใจของเราสว่างดีแล้ว เราก็จะได้ขยายความสว่าง ผ่านมาที่มือของเรา และเราก็จะได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาธรรมพระผู้ปราบมารกันต่อไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ให้ลูกทุกๆรูป ลูกทุกๆคน หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆอย่างสบายๆจนกว่า จะถึงเวลาสว่าง เราจะได้พร้อมใจกัน กล่าวคำถวายประทีป บูชา พระผู้ปราบมาร หรือพระเดชคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลกันต่อไป อย่าตั้งใจมากเกินไปนะลูกนะ ตั้งเบาๆ ตั้งผ่อนคลาย ตั้งใจใสๆ ใจเย็นๆ ตั้งใจใสๆ ใจเย็นๆยิ่งกว่านี้ ตั้งนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ยิ่งกว่านี้นะลูกนะ ต้องค่อยๆ ต้องเบาๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ต้องเบาๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ เดี๋ยวข้างในจะกลวงโล่งว่าง เป็นโพรงไปเลย และใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ ความเบาสบายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แสงสว่างก็จะเริ่มเรืองรองในกลางกาย ก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมาเอง อย่างง่ายๆ ต้องง่ายๆนะลูกนะ ต้องง่ายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ต้องเบาๆ ตั้งสบายๆ บารมีจากการเดินธุดงค์ ทำให้ใจในคราวนี้จะได้ช่องส่งผล ทั้งโลกพระธุดงค์ แล้วก็โลกทุกคนที่ไปต้อนรับพระธุดงค์ ได้โปรยกลีบกุหลาบตลอดเส้นทาง บุญบารมีนี้ก็จะได้ช่อง จะกลั่นใจของเราได้ให้ใสๆจนความสว่างโปร่งบังเกิดขึ้น ภายในกลางกายของเราอย่างง่ายๆจะสว่างโปร่งอย่างง่ายๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ภาพหลวงปู่ก็จะบังเกิดขึ้นที่กลางกายของเราด้วย และหลวงปู่ก็เอาของเราไปไว้ในกลางกายของท่านด้วย ท่านกำลังกลั่น ธาตุธรรมจึงไม่รู้กายใจของเราให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ กำลังเชื่อมสายบุญบารมีกับท่าน โลกนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ